สวัสดีครับผมสวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์นะครับผมมาพบกับบอลองเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเป็นคลิปสูตรหนึ่งเม็ดเดียวมัดรวมสี่นอยนะครับเมื่อวานนี้ในนอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับเพื่อนๆพี่ๆลุ้นใจจะขาดนะครับมาในนอยสุดท้ายนะครับนอย วี ไอ พี เลขบนนะครับผม สามเจ็ดเจ็ดสาม นะครับเมื่อวานนี้ให้เด่น ให้เด่นเจ็ดวิ่งรุ่ที่เจ็ดไปนะครับผมเมื่อวานนี้สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะครับผม ครับผมสลับแนวทางวันนี้นะครับแนวทางวันนี้นะครับ สลับตัวเด่นเนาะ เมื่อวานนี้มาเจ็ดนะครับวันนี้ชอบ สามนะครับผม สายวิ่งสายลูดให้ไปที่ สามนะครับ สามก็จะมีสามศูนย์นะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้านะครับผม ส่วน ส่วนสามตัวนะครับ ส่วนสามตัวจะเน้นไปที่ เลขหกนะครับหลักร้อยนะครับผมหลักร้อยชอบหกนะครับ หกก็จะมี หกสามสามนะครับเมื่อวานนี้เบิ้ลสี่สี่กับแปดแปดวันนี้ไม่แน่นะครับ หกสามสามแล้วก็ หกสามเจ็ดนะครับ ส่วนสองตัวที่เจาะให้นะครับก็จะมีสี่คู่นะครับก็จะมีสามเจ็ดนะครับผม สามเจ็ดสามสาม สามสี่ แล้วก็สามหนึ่งนะครับผมสามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามเจ็ดนะครับที่เจาะให้นะครับผมเนาะ ส่วน นอยที่ชอบ ส่วนตัวนะครับนอยที่ชอบส่วนตัวในเลขสามนะครับ วันนี้ชอบไปในนอยปกตินะครับผมเมื่อวานนี้ไม่แน่ใจว่าให้อะไรไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าให้ วี ไอ พี หรือว่าปกตินะครับเมื่อวานนี้ให้เน้นไปนะครับ บ่าวหลองลืม ลืม ลืมกระดาษมาสรุปให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะครับเนาะเมื่อวานถ้าผู้ใดไปย้อนรับชมก็ น่าจะรู้นะครับว่าบ่าวหลองเน้นไปหน่อยไหนนะครับผมถ้าบอกพี่กะขอโทษขออภัยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองในเด้อครับผมเนาะผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะเพราะว่าบางคลิปบ่าวหลองกะ ไออัดอัดที่ อัดที่ห้องนะครับเนาะบางคลิปบ่าวหลองกะเฮ็ดที่ทำงานนะครับเวลาเบรกพักเบรกนะครับเนาะกะเอาในทางมาฝากปั่นพี่ๆทุกๆคนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภกันนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ